เนี่ย พี่น้ำ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้สื่อ
เจอกันในงานเลยครับ
และการให้คำปรึกษาการใช้สื่อ
ครับ
เขาคนนี้มีคำแนะนำดีๆมากมาย จะเป็นยังไง ไปดู
สวัสดีครับทุกคน คุณเคยหรือเปล่าครับ กับความว้าวุ่นที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ความสับสนวุ่นวาย หรือความกระวนกระวายที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วยิ่งในปัจจุบันนะครับ สื่อเทคโนโลยีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมาแรงแซงทางโค้งเลยทีเดียวครับ ในวันนี้นะครับ ผมจึงมีวิธีรับมือหรือวิธีการแก้ไขปัญหา โดยเทคนิค สาม ต่อ จะมีอะไรกันบ้าง มาฟังครับ ต่อที่หนึ่ง
พี่ครับพี่ครับเมื่อเช้ามีคนทักมาหาผมพี่เขาบอกว่าถ้าผมไม่โอนเงินไปให้เขาอ่ะ เขาจะปล่อยคลิปหลุดผมพี่ ผมทำไงดี
น้องครับ ต่อที่หนึ่ง ตั้งสติ ว่าแต่น้องมีคลิปหลุดจริง ๆ หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าน้องไม่มีเนี่ย พี่ว่าน้องไม่ต้องซีเรียสนะครับ สามารถสบายๆชิวๆหรือว่าปล่อยจอยได้เลยครับ แต่ว่าถ้าน้องมีแล้วก็รีบโอนด่วนๆเลยนะครับ
ไม่เอาไม่เอา
พี่ล้อเล่นครับ
เอ๊ะ ผมไม่มีคลิปหลุดนี่ครับพี่ งั้นแสดงว่า ผมต้องตั้งสติก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับน้อง correct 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 ถูกถูกถูกครับ
ขอบคุณพี่มากนะครับพี่ขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ในกรณีที่คุณกำลังเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ อย่างแรกสิ่งที่คุณต้องทำคือการตั้งสติครับ การตั้งสติจะทำให้คุณได้คิดและคิดรอบคอบมากยิ่งขึ้น และคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพครับ
น้องครับน้องครับ
ครับ
มายืนทำไมกลางแดดนะครับเนี่ย
คือในข่าวครับ มีคนบอกผมว่าถ้าเรายืนตากแดดครับ จะสามารถช่วยฆ่าเชื้อโควิดได้ครับ
จริงเหรอครับ
จริงครับ
ต่อที่สอง ตรวจสอบ
มันคืออะไรครับ
คือการที่น้องมายืนกลางแดดเนี่ยถ้าน้องคิดว่ามันสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้จริงครับพี่บอกได้เลยครับว่าคนก็คงจะมายืนกันเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านคนแล้วครับ แต่ที่คนไม่มายืนเพราะมันไม่ใช่ข่าวจริงครับ
อ้าว
กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ออกมาบอกแล้วครับว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเท็จนะครับแล้วก็ไม่ใช่ข้อมูลที่น่าเชื่อถืออย่างยิ่งครับและน้องนะครับสามารถตรวจสอบข้อมูลได้จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะครับมีมากมายตามแหล่งอินเทอร์เน็ตนะครับ
อ้าว สรุปแล้ว แดดไม่สามารถฆ่าเชื้อได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ครับผมยินดีครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
และเมื่อคุณกำลังเจอข่าวลวงเหมือนชายคนนี้ คุณสามารถตรวจสอบได้ผ่านช่องทางที่น่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือสำนักข่าวครับ เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าข่าวไหนเป็นข่าวเท็จ หรือข่าวไหนเป็นข่าวจริง
เป็นอะไรหรือเปล่าครับน้อง
พี่ผมว่าผมก็ไม่ได้ดูเป็นคนเลวนะแต่ว่ามันมีคนมาคอมเมนต์ว่าผมหน้าไม่เป็นมิตรเลยอะ
หน้าน้องอะนะไม่เป็นมิตร
อืม
ต่อที่สาม ตอบ
ตอบอะไรครับ
ตอบสะสตอบไงครับน้อง หยุดโต้ตอบครับเราอย่าไปซีเรียสกับคำพูดของคนอื่นที่มาจากโลกออนไลน์นะครับเพราะว่ามันจะ ไม่สามารถทำร้ายจิตใจที่เข้มแข็งของเราได้อย่างแน่นอนพี่เชื่อว่าคำพูดของเขาเนี่ย จะไม่มีผลต่อจิตใจของเราที่แข็งแรงครับ แต่พี่ว่า หน้าน้องก็ดูเป็นมิตรดีนะครับ
มิตรอะไรครับ
มิจฉาชีพครับ
อืมผมว่าผมก็น่าจะมีตอให้พี่ตอที่สี่แล้ว
ต้ออะไรเหรอครับ
ตออีหนอตีนครับพี่
Stop หยุดเพิกเฉย ไม่ตอบโต้ ไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของคนอื่นครับ และไม่ส่งต่อการบูลลี่
อย่าลืมนะครับทุกคนสามต่อ ตั้งสติตรวจสอบตอบตอบสะสตอบ และในกรณีที่คุณเจอต่อที่สี่ ผมก็มีต่อที่ห้ามานำเสนอครับ ต่อ อายอ ตายไปเลยครับ